คู่แรกยกที่2ครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายไปก่อนครับหมัดซ้ายทิ่มไปอีกทีคะแนนออกมาครับ10-9ทั้ง3เสียงครับยกแรกครับ แต่นั้นมาดี้ก็พยายามที่จะสู้ครับงัดศอกครับแสงมณีเกาะในพยายามตีครับใช้ลูกความแข็งแรงครับน้อยครับ ไปครับต่อยครับเตะครับ นี่ต้องบอกว่าเริ่มแล้วครับเริ่มมีรอยบอบช้ำครับแดงเถือกครับ
เลยครับ เอาละครับลุยกันต่อฮะโอ้ต่อยหมัดตัดเข้าหน้าครับแม่พยายามจะปักศอกด้วยโอ้ยกนี้ยังแรงเหมือนเดิมครับแต่ว่ามาดี้เองก็
โอ้โหนี่ครับ มุดเข้าไปครับ หาช่องเข้าไม่เจอจริงครับ พยายามเตะแกว่งครับเจอหมัดเจอหมัดบวกหมัดคืนได้ครับบวกแลกกันครับเกาะในตี
ผ่านไปครึ่งยกแล้วนะครับ โอ้มาดี้นี่พยายามเจอกับนักมวยที่ตอนนี้นี่เป็นฝ่ายตั้งรับครับหมัดเข้าหน้าอีกครับเสียบเข่าพยายามจะกันเชียงออกไปครับแทงขวาแล้วซ้ายคืนครับซ้ายอีกที
ซ้ายครับ ต่อยซ้ายครับแสงต่อครับเดินครับ หมัดครับเตะซ้ายเกี่ยวเจอศอกสวนขึ้นไปครับหมัดซ้ายครับ พยายามศอกคืนมา
นี่ครับ เอาละครับอาจจะไปเตะตามน้ำไปครับ ลุยต่อขยับเดินแล้วซ้าย
ดูครับ จังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายครับหมัดขวามาเตะซ้ายคืนครับ เกาะในแล้วตีอูแต่หมัดซ้ายครับแกว่งเลยครับ เข่าครับ ว่ามีสะดุ้งครับช็อตนี้ พยายามจะสับศอกครับหมัดซ้ายครับน้ำกระจายครับ slow motion ครับ เตะมาแล้วเจอครับไม่มีจังหวะได้บวกคืนเลยครับหมัดซ้ายอีกทีหนึ่งครับ โอ้นี่แกทนมากครับดูครับโดนเข่านี่ จึกเข้าไปครับหมัด